การด้นตะลุย อุปกรณ์นะคะก็มีกรรไกร ดินสอไม้บรรทัด ผ้าความยาว สิบห้า เซนนะคะ ความยาวตรงนี้นะคะ สิบห้า เซน ด้ายแล้วก็เข็มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากการสนเข็มนะคะ ให้จับไปด้ายให้สั้นที่สุดนะคะ ในมือแบบนี้ แล้วก็หันรูเข็มลงนะคะ ดันเข็มลงนะคะ จับปลายด้ายไว้นะคะ ก็จะได้เข็มนะคะ หรือว่านักเรียนจะใส่ตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ กะความยาวให้พอประมาณนะคะ มัดปมด้ายนะคะ จับไปด้ายสองเส้นประกบกัน วนกับนิ้วนะคะ จากนั้นใช้นิ้วใช้นิ้วโป้งนะคะ คลี่ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะคะ จับไว้แล้วก็ดึงค่ะ ก็จะได้ปมด้ายนะคะ หรือว่านักเรียนจะมัดตามที่นักเรียนถนัดเลยก็ได้นะคะ จากนั้นพับสันทบนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เซน รีดเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนะคะ จุดจุดศูนย์กลางตรงกลางผ้า จากนั้นจากจุดศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เซน ศูนย์จุดห้า เซน เรื่อยๆ จนสุดปลายผ้าเลยนะคะ เราจะเริ่มเย็บจากจุดเริ่มต้นนะคะ แทงขึ้นจากจุดเริ่มต้นจากข้างหลังผ้าเลยค่ะ แทงลงที่จุดถัดไป แทงขึ้นจุดข้างหน้า แทงลงจุดถัดไป ทำแบบนี้เรื่อยๆจนสุดปลายผ้าเลยนะคะ แทงขึ้นแทงลงค่ะ พอเย็บจนสุดริม มีจุดอีกหนึ่งจุดไม่ต้องแทงขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เก็บผ้าตรงข้างหลังเลยนะคะ ข้างหลังผ้าเป็น ศูนย์จุดห้า เซนแบบนี้ ข้างหน้าผ้าก็เป็น ศูนย์จุดห้า เซนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เก็บด้ายนะคะ สะกิด สะกิดผ้า หนึ่งถึงสอง เส้นนะคะ จากนั้นวนเข็มค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช้มือจับไว้นะคะ ใช้มือนิ้วโป้งจับไว้ดันเข็มออก ดึงนะคะ เป็นปมแล้วจากนั้นก็ตัดได้เลยค่ะ